เว้ย สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้นุ้ยกับสิพาทุกคนมาทานไข่ฮ้างฮังจ้าทุกคน มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกันผักนุ้ยก็ได้ผักไทยมานำมื้อนี้ผักแพรว จ้ะซ้ำนี้ละจ้ะผัก มาจ้าทุกคนมาแซ่บๆนำกัน เสียดายอยากกินแบบ อันนั้นน่ะแม่ ที่ว่ามันมันมันระยะสองอะเนาะมันเป็นตาแซ่บระยะสองน่ะ อันนี้คือไข่ไข่เขามันก็แซ่บคือกันล่ะจ้ะ ของมักไปเนี่ยจ้ะทุกคน เว้ย <laughs> ลุบลงไปเลย อืม มาจ้ะทุกคนมาแซ่บๆกัน อืม เอานึกว่าไข่เข่าอืมระยะแรก ยังบ่เป็นคนเนาะจ้ะเนาะ อืม อืม น้ำซุปเปิ้น อืม ตัวอ่อนเปิ้น อืม อืม กำลังพอดีกินจ้ะทุกคน มีอันนี้ พริกไทยแล้วก็เกลือ อืม อืม น้ำซุปเพิ่น ใส่ลงไป ผักแพรว กิน สี่ตัวเริ่มอิ่มแล้วจ้ะเนาะอืม แซ่บ อืมแซ่บ น้ำซุป อ่ะ อิ่ม หาลูก จุกเลยจ้ะทุกคนหาลูกคือแบบว่าอิ่มมากอันนี้นุกะ เจ้าละจ้ะทุกคนเอาไว้กินอีกรอบนึงแล้วจ้ะเนาะอืม ตกใจแกะออกมาที่แรกว่า มันบ่แม่นไข่ลูกเนาะจ้ะเนาะมันเหมือนไข่ข้าวอ่ะเพราะว่ามันไม่เห็นตัวมันไงหนูนึกว่าบ่แม่นไข่ลูก แต่ก็เป็นไข่ลูกเนาะจ้ะเนาะแต่มันซ่อนอยู่ข้างใน จ้าทุกคนตกใจอยู่จ้าที่แรกก็ <laughs> เห็นรอบแรกก็คือแบบว่าโอ๊ยผิดหวังเลยทำไมมันไม่มีลูกมันไม่มีแบบไข่ห่างๆอยากกินไข่ห่างๆเนาะจ้ะเนาะของมักเนาะจ้ะเนาะจ้า จ้าถูกใจจ้าทุกคน จะบอกว่าลูกลูกนึงซื้อมานี่สามปอนด์ตกเป็นเงินไทยก็ ร้อยก็สามสิบบาทเหรอ ลูกละร้อยละร้อยสามสิบบาทถ้าบ่ผิดนะเพราะว่านุชก็ บ่ได้เบิ่งเนาะจ้ะว่าเรทมันเท่าไหร่นะจ๊ะก็ประมาณนั้นล่ะจ้ะทุกคน จ้ะโดนๆกินเทื่อนึงเนาะจ้ะเนาะถึงว่าสิแพงก็ถึกกินได้จ้ะทุกคน <laughs> จ้าจ้าทุกคนจังได๋นุชก็ฝากคลิปไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะจ้ะทุกคนเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย